การจัดความสำคัญก่อนหลังเพื่อความสำเร็จในชีวิต การรับมือกับโลกยุคปัจจุบันที่แปรเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา จำเป็นต้องมีการบริหารชีวิตและการบริหารเวลาอย่างเหมาะสม เพื่อรับมือกับสิ่งต่างๆที่ดูเหมือนว่ามีความสำคัญเท่าๆกันไปหมดทุกเรื่อง การบริหารเวลาให้ถูกต้องมิใช่เรื่องการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น หรือมิใช่เพียงการเน้นความสามารถในการตอบโต้มากขึ้น แต่เป็นเรื่องของการสร้างสมดุลให้กับความต้องการขั้นพื้นฐานของมนุษย์ 4 อย่าง นอกจากนั้นหากขาดวิจารณญาณที่ดี ก็ไม่สามารถบริหารเวลาให้สมดุลได้ตามต้องการ ความต้องการพื้นฐาน 4 อย่างของมนุษย์ 1. ปัจจัย 4 ประกอบด้วยอาหาร เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย และยารักษาโรค รวมถึงความแข็งแรงทางกายและใจ 2. ความต้องการทางสังคม คือความต้องการที่จะมีปฏิสัมพันธ์ที่ดี ที่อบอุ่นกับคนรอบข้าง หากความสัมพันธ์กับคนรอบข้างไม่ดี จะทำให้ประสิทธิภาพในการทำสิ่งต่างๆลดลง 3. ความต้องการทางจิตใจ คือความต้องการความสงบทางใจ 4. ความต้องการทางจิตวิญญาณ คือความต้องการที่จะเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเองและการสร้างอะไรบางอย่างเพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อคนรุ่นต่อไป ความต้องการทั้ง 4 อย่างจะต้องมีความสมดุลกัน จึงจะเกิดพลังชีวิตที่ทำสิ่งต่างๆอย่างมีความสุข และไม่เกิดความย่อท้อหรือเบื่อหน่าย การบริหารเวลาหรือการจัดลำดับความสำคัญก่อนหลังในการทำสิ่งต่างๆ เป็นเรื่องของการใช้วิจารณญาณในการเรียนรู้ แล้วเลือก ดังนั้นการมีวิจารณญาณที่ดีจะช่วยให้เราสามารถเลือกทำสิ่งต่างๆได้อย่างสมดุล วิจารณญาณในการรู้เลือกที่ดีประกอบด้วยปัจจัย 4 อย่างคือ การรู้จักตัวเอง คือรู้ว่าตัวเราเองเป็นเช่นไร คิดอะไรอยู่ อยู่ในอิริยาบถไหน และมีอารมณ์กับความรู้สึกต่างๆ ในแต่ละขณะเป็นอย่างไร รวมทั้งรู้ว่าเป้าหมายของเราคืออะไร และรู้ว่าเราชอบอะไร มีความถนัดทางด้านไหน 2. ความรู้สึกผิดชอบชั่วดีอยู่ภายในจิตสำนึก โดยรู้ได้จากเสียงที่อยู่ภายใต้ในตัวเรา ที่จะเกิดขึ้นเมื่อจิตใจค่อนข้างสงบและมีความรู้สึกเพียงอย่างเดียว 3. การมีเจตนารมณ์ที่แน่วแน่ สามารถเลือกและตัดสินใจสิ่งต่างๆด้วยตนเอง จะเกิดขึ้นได้ต้องหัดตั้งเป้าหมายในชีวิต และต้องทำให้ได้ หัดรักษาคำสัญญาต่อตนเองและผู้อื่น และอย่าให้อารมณ์มีความสำคัญกว่าสิ่งที่ทำอยู่ 4. การมีจินตนาการที่กว้างไกล คนที่จะมีจินตนาการได้ต้องมีความสามารถที่จะมองเห็นภาพจากภายในใจได้ และต้องกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจ และกล้ายอมรับความคิดเห็นที่แตกต่างได้